สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายแมงงอดอีกแล้วนะครับในรายการ Food Eat นะครับวันนี้มีเมนูอาหารเช้ามาแนะนำท่านผู้ชมนั่นก็คือ พิซซ่า Grilled Cheese นะครับผม พิซซ่า Grilled Cheese ทำยังไงมีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนผสมก็มีนะฮะเป็นมีขนมปังนะครับแล้วก็มีเชดดาร์ชีสนะแล้วก็มีเนยสำหรับทอดนะครับแล้วก็มีแฮม ซึ่งทำให้สุกแล้วนะครับแล้วก็มี นะฮะมีออริกาโนนะครับผมแล้วก็มี ซอสมะเขือเทศนะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนี่นำขนมปัง2ชิ้นที่มีนะครับ แล้วก็เท ใส่ ซอสมะเขือเทศลงไป ถ้าชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้นะครับนี่ เทไม่ค่อยออกเลยใหม่ๆเพิ่งซื้อมาด้วยเนี่ย นะครับโอเคพอละ โอเค นะครับ แล้วก็กวาดนะฮะให้มันทั่วๆ ทั้งสองแผ่นเลยนะ ให้ทั่วๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำนี่นะครับ ผงอาริกาโน่ นะครับ ใส่ลงไปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะ ให้มันเหมือนมีกลิ่นเวลาเหมือนกับเราไปทาน พิซซ่าที่ร้านนะฮะ หรือเหมือนการทำพิซซ่านะโอเคพอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำนี่นะครับ แฮมที่เราได้ทำสุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ วางโปะลงไปเลย นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ก็โปะลงไป โอเคแล้วก็ตามด้วยนี่นะครับเชดเดอร์ชีส เชดเดอร์ชีส นะครับก็แปะลงไปก่อน ปึ๊บ โอเค นะครับก็ จากนั้นก็นำ2ชิ้นมาประกบกัน ปึ๊บ โอ้น่ากิน นะครับโอเค นี่นะครับเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราต้องเอาไปกิวนะครับ โดยใช้กระทะแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือว่าพวกกระทะเทฟลอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าสามารถลดความร้อนได้นะครับคือเราไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะฮะเดี๋ยวมันขนมปังจะไหม้ก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกิวกันเลยดีกว่านะครับไปที่ครัวกันเลย นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม กิวกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเลยเปิดไฟก่อน นะเปิดเตาไม่ใช่เปิดไฟโอ้ภาษาบ้านนอกมากเลย นะครับวันนี้อาจจะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับพอดีว่า วันที่อัดคลิปเนี่ยฝนตก อย่างแรงเลย ตอนนี้ก็เนี่ยครับอย่างเสียงที่ได้ยินนะฮะเดี๋ยวก็ ใช้ไฟแบบเบาสุดเลยนะครับก็เดี๋ยว นะ เนย นำเนยใส่ลงไปก่อนครึ่งหนึ่ง โอเค ใส่เนยลงไปก่อนนะฮะก็ให้เนยละลายให้หมดก่อน นะครับพอได้ที่แล้วก็นำ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ลงไปเลยโอเค แล้วก็กิวไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟเบาสุดนะครับเพราะว่า ขนมปังจะได้ไม่ไหม้นะฮะแล้วก็ จะทำให้ ข้างในนะครับก็คือเป็นพวก Cheese พวกอะไรเนี่ยจะได้ละลายได้ แล้วก็กลับด้านนะฮะ น่ากินจังเลยนะครับโอ้ยเหลือง นะครับคราวนี้ก็ขนมปังก็เหลืองนะฮะน่ากินมากเลย โอเค นะครับแล้วก็กิวประมาณว่าคือเนี่ยครับก็ให้มันซึม พวกเนยที่เราได้ใส่ลงไปนะครับ โอเค ได้ที่หรือยังนะครับก็พลิกดู ก็ดูได้นะครับว่าได้ที่ไหมนะครับโอเค ได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ ปิดเลยนะครับ โอ้โหน่ากินมากเลยท่านผู้ชมเป็นไงมั่งครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวตักใส่จานเลย โอเค นะครับ นี่ง่ายเห็นไหม นะครับก็ตักใส่จานไว้ แล้วก็ไปเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารกันเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะครับเดี๋ยวไปลองชิมดูว่า มันจะอร่อยหรือไม่ หลังจากที่เราได้ grill เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวเราจะเริ่มมาลองทานกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยไหมนะครับอันดับแรกเลยนี่มีดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปาดดูว่า ชีสมันจะยืดไหม นะครับ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ยืดแล้วนะครับนี่ดูเลย นี่เลยนะครับแหมนะครับน่ากินน่ากินน่ากินนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองทานกันเลยดีกว่านะครับโอ้มันมีดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคปาดดีละ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองทานกันดูว่า มันจะอร่อยไหม เดี๋ยวเรามาลองทานกันดีกว่าว่าจะอร่อยไหมเนี่ยโอ้โหยืดเลยนะครับผม ชิมเลย1 2 3อร่อย บอกตรงเลยนะ เหมือนไปนั่งกินพิซซ่าเลย กลิ่นเดียวกันเป๊ะ นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปลองทำกันดูได้นะครับ เหมาะสำหรับเป็นอาหารเช้านะครับหรือว่าจะเป็นอาหารว่างนะสำหรับเด็กๆนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูพิซซ่า grilled cheese นะครับนะลองชิมไปแล้วอร่อยดีเหมือนกันนะครับผม ก็อย่าลืมไปทดลองทำดูได้นะครับผมส่วนพวกรายละเอียดว่าส่วนผสมใช้อะไรบ้างเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะ ใส่ลงในท้ายคลิปให้นะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอจบการทำเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ